สวัสดีครับวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะฮะกับเกม Lost Saga ฮะนะวันนี้เราแบบจะลงดันชั้น 21 ไง คนเดียวไม่ไหว นะก็มีแขกรับเชิญมานะฮะ ก็ต้องสวัสดีคุณเมอร์เซแมกมาหรือคุณเอิร์ธด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะลูก
<laughs> รู้ได้ไงผมพนมมือเนี่ย โอ้โห มาเหนือจริงๆ
กูเป็นพ่อมึงไง
<laughs> อยู่ไหนวะ อะไรวะอาหาร โอ้ย damage damage โอ้ย damage แรง ช่วยหน่อยครับพี่ ช่วยหน่อยครับพี่ โอ้ยเช็ดตก เปิดมาโชว์ fail เลย โชว์ลาวแป๊บ ไอ้กระตุ้นไม่ได้ไม่มีคริสตัลลืม
เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มพูดโชว์ลาวเว้ย
โชว์อะไร
เป็นการเหยียดหยาม ประเทศ
เฮ้ย ตกอีกแล้ว พ่อคุณงงเหรอครับ พ่อคุณงงเหรอครับ
คืออะไรวะ
แบบพ่องงเหรอไอ้สัสอะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> รู้สึกเซ็ง
พอดีผมอคติกับคำหยาบนะครับผม
อ๋อ ครับครับ ผมผิดไปแล้วครับ
<laughs> ไอ้สัส
โอ๊ย โอ๊ย เราเดินตามมัน
เดี๋ยวผมวิสรุตอุดเมืองอินนะครับ
โอ๊ย เราโอ้โห skill รีเร็ว เอาไม่ใช่ดีกว่า ไอ้นี่ แล้วโอ้โห เลือดแป๊บเดียวจะหมดตัวของครับ drop เลือด
หนูติดตามพี่มานานแล้วค่ะ พี่ยุน
<laughs> ยังจะมาล้อเลียนกันเองอีก ไป ไป let's go
มีใครมานั่งดูมึงไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ย boxing champ โอ้ลาดเด็ก <laughs> มีไม่มีขอทำแล้วผมคิด โอ้ย โอ้โห เสย uppercut
ตัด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 
หวังว่าคลิปนี้คงจะไม่บ้าเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ <laughs> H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  โอ้ย
เพื่อนล้อทั้งวันเลยสัส
คลิปบั๊กอะไรเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ น่าจะเป็นที่ YouTube อะเพราะคลิปในเครื่องผมไม่เป็นไง
คลิปค้างไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อนแม่งล้อไง
<laughs> ศิวกรทีวีชแนลเนี่ยเต็มที่เลย รับโลที่ร่อนกลับมาพลาดรายการ skeleton น่ะ skeleton แวบ combo
สวัสดีกากมาก
โอ้ย นี่เนี่ยโอ้โห ลาด <laughs> ลาด104โอ้ยหมุน แหมชั้น21นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงชั้น41
เฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ย
โปะเขาให้ ติดไฟไป พยายามจะเล่นให้จบให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่ามัน ใช้โปรแกรมแฟบมันกินเนื้อที่เยอะ
นี่เร็วมึงแล้วเหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อย แรงวันนั้น10 นาทีกว่าโอ้โหแปลงไปชั่วโมง แปลงไปชั่วโมง Medicam ก็ใช้อ้าว medic you is medic โอ้ no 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 เอ้ยล่อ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 อย่าให้มันอยู่ด้วยกัน มานี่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 อย่าอยู่ด้วยกันอย่าอยู่ด้วยกันมานี่มานี่ มานี่ จัดการลูกน้องไปไป
ลูกน้องอะจัดการกูแหม
<laughs> เฮ้ย มานี่ มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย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  <laughs> โอ้ยล่อไปลงนรกเลย
บ้า
เดี๋ยวนะ
รกอยู่
โอ้โห
โกงแล้วเนี่ยแม่งเป็นบอส พยาบาลเนี่ย
รับไป อัปเปอร์คัตเลย
หน้าตาไม่น่าใส่ชุดพยาบาลเลย
เอาเฮ้ยลูกน้องเกิดใหม่ได้ไม่รู้
เห็นแม่งนิ่งไม่นานเฮ้ย
อุ้ยดีกูใช้
นั่นไง
skill โต้อย่าให้มันฮิวกันไม่งั้นเดี๋ยวเลือดมันเต็ม นานไงกูบอกแล้วเอ้ยมงกุฎหล่น เฮ้ยมงกุฎหล่นเฮ้ย
มงคล
<laughs> ขอละ เฮ้ยเรียบร้อยไม่ยอมเหรียญเยอะพอดีว่าเหรียญเยอะใช้แป๊บ300กว่าเหรียญ
เล่นมาเป็นปี
300กว่าเหรียญ คุณอย่าตายพอ แม่เจ้า ขึ้นไป
ถ้าเวลาหมดมันจะทำไมวะ
ถ้าเป็นชั้น41กิมดิปเปอร์น้อยก็จะมาไง โอ้ย อย่าลูกน้องอย่าเพิ่งเกิดนั่นบอกว่าอย่าเพิ่งเกิดอีฟ้าเอ้ย นั่นไงรีบชกรีบชกเอ้ยเดี๋ยวเลือดรีเดี๋ยวเลือดรี รีบชกก่อนรีบชกก่อน
พุ่ง
ดีนี่มาชั้น25ไม่ได้มาชั้น20กว่าไม่งั้นนี่ยิ่งกว่านี้ นี่แน่หมัดสุดท้ายเผด็จศึกไป
แปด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 
มา เดี๋ยวผมฮิวคุณเองแป๊บหนึ่ง ซากฮีโร่กับกัปตันที่ถูกกู้กลับคืนมาอีกรอบอ้าวเฮ้ยอ๋อเลือดเต็มนี่หว่า ไขมันจะไปรู้โอ้ยตัวละครเยอะเกินโทษ เฮ้ยขอเวลาเป็นตัวละครแป๊บ โอ้ยระเบิด กัปตันฮุกเหรอมึงเนี่ยเก็บไปอ้าว
มึงไปเก็บ
เรา <laughs> เชี่ยมองเรื่องผิด
<coughs> เออ
เดี๋ยวจัดตัวละครแป๊บเนี่ยสะดวก โอเคจัดการตัวนั้นไปเลย นี่แน่ ขึ้นไป อ้าวเฟลอีกโอ้ย ไม่เปิดตีแรงตบแรง
เอ้ย อื้อหือ
โอ้โหไม่เป็นไรเลยโหดโหด
แอง
ตอนนี้ว่ารู้สึกโหดมากๆเลยครับ โอเค 37
เออ เงาที่เคยซ่อนไว้
เงาที่เคยซ่อนไว้ได้แสดงออกมา จัดไปแสดงออกมาก็ จัดไปสักหนึ่งบทเพลง
แสดงในนรกว่ะ ไปแสดงในนรก นับวันเกมนี้นี่ยิ่งเพ้อเจ้อ
<laughs>
มึงเพ้อมากใช่ไหมมึง เงาแสดงที่อะไร
อ้าวไหนบอกเอนตี้คำหยาบคาย
<laughs>
<laughs> อยู่ดีลืมไปคำพูด เอ้ยเดี๋ยว
มึง คุณมึงอะไร
โอ้ยรู้สึกคันรักแร้
คุณอะไรคุณอะไร
รู้สึกคันรักแร้
คุณอะไรครับ
หมัดสุดท้ายหนึ่งดอกเขาให้ ขึ้นไปเดี๋ยวเขาไปฮิวข้างบนก็ได้
อืม บ้าป่ะ
ได้ฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้หลังจากที่ถูกไฟฟ้าดูดเหลือแต่กระดูก เผลออีกแล้ว
มึงเป็นกระดูกแต่แรกอยู่หรือเปล่าวะ แย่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 
นี่ support อย่างดีครับจังหวะนี้โอ้โห
อืม
หมัดสุดท้ายให้คิวให้คิว
ของกู
ไป เอาไปเลยจะได้เอามาฮิว
แม่งฮิวอยู่แล้วกูไม่ได้ฮิวใครเลย
เอามาฮิวเลยดิ
โอเคครับผม
โอ้ยไปอย่า โอ้ยบังอาจบังอาจ เอาไป
มึงบังอาจกับพี่ยุน
เอาไม่เอาเอาเองก็ได้
เอา AKE
แล้วแต่ครับ
เออฮะ
เสียงสกายเบาไปปะวะ ปรับแป๊บ ไม่เบาไม่เบาปกติ โอ้ยโรบินฮูดว่ะ กดดีไม่รัวมือไม่เร็ว
โอ้โช โอ้โช การลาที่สมบูรณ์แบบ
QKSB
อ้าวไอสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลิกแค่นี้ยังได้อีกหน่อย
อ๋อพอดีผมจะฮิวตัวเองอยู่แล้วครับผม
<laughs>
<laughs>
ขอแล้วนะ ไม่ โอเคขึ้นไป
อ้าวไอ้สัตว์
พอดีว่ารีบจัดไม่อยากให้คลิปยาว <laughs> 30นะครับเหลืออีก10ชั้นครับ
ตรงนี้ยืนเล่นก็ดีนะ
อะไรนี่ อ๋อไอรอน โอ้โห การกายภาพซะด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยรอลูกน้องไปหน่อยดิเฮ้ย
หนึ่งเคาะรอเฟี้ยว
เน่เน่เน่โอ้โหโอ้โหวิ่งเข้ามาเลย เอ้ยเดี๋ยวเอาชุดกายภาพมาใช้แป๊บป้องกันการกายภาพป้องกันกายภาพ
เอฟาบำบัด
ไม่ใช่แล้ว
นี่มุกใช่ไหมมันตลกกันไปละ
<laughs> โอเคคุณจัดการลูกน้องผมจัดการลูกพี่เอ้ยได้เรียกพี่ลูกพี่มึงมานี่ <laughs> อย่าไปหาเพื่อนเรา โอ้โห ตายได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเราจะใช้เหรียญไม่กี่เหรียญแล้วหวังว่าคลิปไม่บั๊กอะขอร้องเถอะ
<laughs> บักไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs> คลิปบั๊ก <laughs> คลิปบั๊กซวยเลยซวยรับประทาน
บักไม่เท่าไหร่แล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอเนี่ย
เพื่อนล้อเว้ย
เร็วเร็วไม่อยากใช้เหรียญเฮ้ยเร็วนั่นแหละเรียบร้อยเลือดรีไม่ต้องเก็บ
เก็บมึงไม่เก็บเลือดวะ
เดี๋ยวเลือดมันรี
รี
เดี๋ยวเลือดมันจะ refresh
พวกเขาตายก็ไม่ยอมทิ้งปืน
เรื่องของมึง
มึงตาย มึงตายอยู่แล้วหรือเปล่าไอ้
<laughs> โอเค โอเคผุดขึ้นมาอีก2ตัว ไม่ยอมทิ้งปืนใช่ไหมเนี่ย